สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับห้องเรียนครูสุอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูสุจะมาสอนเด็กๆทำท่า ห้าท่าบริหารสมองค่ะเด็กๆ เรามารู้จัก นิ้วมือกันดีกว่า อันนี้เขาเรียกว่ามือ ขวา มือซ้ายนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ามือขวานะคะ เรามีข้างละห้านิ้ว แต่ละนิ้วมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้าง อ่า นี่นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง แล้วก็นิ้วก้อย นะคะ เมื่อรู้จักห้านิ้วแล้ว เรามารู้จักท่าที่หนึ่งกันดีกว่านะคะ ท่าที่หนึ่งเรียกว่าท่า ดิชชึ่งค่ะ ท่าดิชชึ่งนะคะ มือซ้าย ยื่นออกมาแล้วก็ชูสองนิ้ว มือขวา นิ้วชี้ ชี้ลงไปด้านล่างนะคะ เราต้องทำสลับข้างกันนะคะ ต้องใช้สมาธิ แล้วก็สัมพันธ์กับมือสัมพันธ์กับสมองนะคะ สั่งการ ท่าที่หนึ่งท่าดิชชึ่ง สลับทำสลับข้างกันนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วมาทำท่าทางประกอบเพลงท่าดิชชึ่งค่ะ ดิชชึ่ง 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 ฉันคือเลขหนึ่ง ดิชชึ่ง ดิชชึ่ง ทำได้ไหมคะเด็กๆ ต่อไปท่าที่สองค่ะ เขาเรียกว่าท่านิ้งหน่อง ท่านิ้งหน่องก็คือ มือซ้ายยื่นไป นิ้วชี้แตะกับนิ้วก้อย แล้วก็หงายขึ้น มือขวา ชูขึ้นมา ยื่นออกมา นิ้วโป้งแตะกับนิ้วชี้ หงายเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำสลับกันนะคะ ท่าที่สองท่านิ้งหน่อง เรามาเริ่มเลยค่ะ นิ้งหน่อง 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 ฉันคือเลขสอง นิ้งหน่อง นิ้งหน่อง ต่อไปค่ะ ท่าที่สาม เขาเรียกว่าท่าตุมตามนะคะ ท่าตุมตาม ก็คือยื่นมือซ้ายออกมา นิ้วทั้งห้า แตะกัน ทำเหมือนท่าดอกบัวตูมค่ะ ส่วนมือขวา ยื่น คว่ำ คว่ำมือลงไป แล้วทำสลับท่าสลับข้างกันนะคะ ท่าที่สาม ตูมตาม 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 ฉันคือเลขสาม ตูมตาม ตูมตาม ทำได้ไหมคะเด็กๆ ต่อไปท่าที่สี่แล้วค่ะ ท่ากุดจี่ ท่ากุดจี่มือซ้าย ยื่นมือ นิ้วโป้ง แตะกับนิ้วกลาง นะคะ โป้งแตะกับนิ้วกลาง ข้างขวา และกำมือขึ้น เราทำสลับข้างกันท่ากุดจี่ ท่าที่สี่ค่ะ กุดจี่ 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 ฉันคือเลขสี่ กุดจี่ กุดจี่ ต่อไปนะคะ ท่าที่ห้า ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ เขาเรียกว่าท่าหมาม่า ท่าหมาม่านะคะ มือซ้าย ทาบที่หน้าอก มือขวา จีบ คว่ำลงไป แล้วเราก็มาทำสลับข้างกันนะคะ ท่าที่ห้า มาม่าค่ะ เรามาเริ่มร้องเพลงทำท่าเลยค่ะ มาม่า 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 ฉันคือเลขห้า มาม่า มาม่า ครบห้าท่าแล้วนะคะเด็กๆ ใครยังไม่เข้าใจ เด็กๆก็เริ่มดูวิดีโอใหม่นะคะ แล้วก็ทำท่าทางพร้อมกับร้องเพลงและทำท่าทางประกอบไปด้วยนะคะ มันจะได้บริหารสมองเด็กๆ ให้สมองเด็กๆสั่งการ ผ่านมือ นะคะ มือ ตา สมอง สัมพันธ์กันเลยนะคะ ใครทำได้ให้อัดคลิปวิดีโอส่งครูในไลน์กลุ่มนะคะ ครูจะให้คะแนนเด็กๆ ในความพยายามนะคะ เด็กๆกลับไปฝึกนะคะ สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ